ทาวน์เฮาส์2ชั้นพื้นที่ใหญ่ซิตี้เซนส์รามอินทราทาวน์เฮาส์สภาพดีราคาไม่แพงที่คุณไม่ควรพลาดอีกหลังหนึ่งครับ สวัสดีครับทุกท่านผมนุจาก Bangkok Smile Property ครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาพบกับทาวน์เฮาส์2ชั้นในโครงการ ซิตี้เซนส์ รามอินทราพระยาสุเรนทร์ 30 ทาวน์เฮาส์หลังนี้ตั้งอยู่บนถนนพระยาสุเรนทร์ซอยพระยาสุเรนทร์ 30 โดยเดินทางเข้ามาในซอยประมาณ 1.3 กิโลจะเจอถนนส่วนบุคคลของโครงการ และเข้ามาจากถนนส่วนบุคคลประมาณ 100 เมตรจะเจอกับโครงการ ซิตี้เซนส์ รามอินทราพระยาสุเรนทร์ 30 สิ่งอำนวยความสะดวกของโครงการมีทั้งคลับเฮาส์สระว่ายน้ำสวนส่วนกลาง กล้องวงจรปิด และรปภ.รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง ทาวน์เฮาส์หลังนี้เป็นเฟสใหม่นะครับ อายุบ้านน้อยกว่าหลังอื่นๆ หน้าบ้านหันทางทิศเหนือ และถนนหน้าบ้านกว้างถึง 12 เมตร ขับรถเข้าออกได้สะดวกสบายมาก ส่วนพื้นที่มีขนาดใหญ่ถึง 26.6 ตารางวา หน้าบ้านกว้าง 5.5 เมตร จอดรถในบ้าน 2 คันได้สบายๆครับ เข้ามาภายในบ้านกันนะครับ ภายในบ้านมีพื้นที่ 132 ตารางเมตร มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ พื้นชั้นล่างปูด้วยกระเบื้องแกรนิโต้ พื้นชั้น 2 ปูด้วยพื้นลามิเนต ผนังทาสีนะครับ บ้านหลังนี้เจ้าของติดแอร์ให้ 2 ตัว ติดเครื่องทำน้ำอุ่นให้ 1 เครื่อง ด้านหลังบ้านยังมีพื้นที่ขนาดใหญ่ ลึกถึง 7 เมตร ใช้ต่อเติมทำเป็นครัวไทยได้สบายๆครับ ติดตั้งถังเก็บน้ำและปั๊มน้ำให้เรียบร้อยครับ ห้องน้ำชั้นล่างแยกโซนอาบน้ำให้ด้วยครับ ห้องเก็บของใต้บันได ขึ้นไปดูบนชั้น 2 กันนะครับ ชั้น 2 มี 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ เข้ามาดูในห้องนอนใหญ่กันก่อนครับ จะมีระเบียงอยู่ด้านหน้า มองจากห้องนอนชั้นบนจะเห็นถนนที่มีขนาดกว้างมากครับ เจ้าของทำการติดแอร์ให้ 1 ตัว ห้องนอนห้องที่ 2 ติดแอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ห้องนอนห้องที่ 3 และนี่เป็นห้องน้ำชั้น 2 นะครับ ติดเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับทุกท่านสำหรับบ้านหลังนี้ เป็นบ้านที่อยู่ในสภาพดีราคาไม่แพงเลย และโครงการเองก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยทีเดียว หากสนใจสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมและราคาใต้คลิปนี้ได้เลยครับ